คุณผู้ชมคะในช่วงนี้เจมีความยินดีปรีดาซะเหลือเกินที่จะขอนำภาพบรรยากาศงานเปิดวิกบิ๊กสามประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ งานที่รวบรวมทั้งผู้บริหารผู้จัดนักแสดงและบรรดาสื่อมวลชนมารวมตัวกันอย่างคับคั่ง งานในวันนี้จัดขึ้นเพื่อเปิดตัวละครล็อตใหม่ซึ่งมีทั้งหมด สิบหก เรื่อง สิบหก รสได้แก่ ดวงตาสวรรค์ ผมไม่อยากเป็นสายลับ ดอกส้มสีทอง เคหาสีแดงวนาลี เรือนหอรอเหียนหอหือหือเงาพรายปลาไหลป้ายแดงโอ้ยยังไม่หมดอีกแล้วคะเนี่ย เออต่อต่อเลยนะคะสะใภ้ไม่ไร้ศักดินา Chuen Cheewa Navee รหัสทรชนทาสรักเพลิงทรนงรักไม่มีวันตายและตาวันเดือด และเนื่องจากในวันนี้มีเหยื่อเอ่ยแอะมีแขกเหรื่อมาร่วมงานเป็นจำนวนมากเจจึงขอทุ่มสุดตัวที่จะเข้าแทรกซึมเพื่อเก็บภาพบรรยากาศสนุกสนุกมาฝากคนผู้ชม คนผู้ชมค่ะ ทันทีที่เจมาถึงงานเจก็ได้พบกับดาวเด่นดาวดังนักแสดงชั้นนำจากละครเรื่องต่างๆมากมายที่กำลังแต่งหน้าทำผมสำหรับเปิดตัวในงานเปิดวิกบิ๊กสามในวันนี้ แม่มีแต่นักแสดงสวยๆหล่อๆทั้งนั้น โอ้ยตายตายพี่ไก่วรายุทธก็มาแต่งหน้าทำผมกับเขาด้วยแล้วเนี่ย เออเออช่างเป็นผู้จัด ที่ไม่ยอมดาราเลยนะคะคนพี่อิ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  คุณผู้ชมคะเนื่องจากในวันนี้นักแสดงทั้งหลาย แอะ รวมถึงผู้จัดบางคน ต่างก็แต่งองค์ทรงเครื่องกันอย่างเต็มที่ชนิดไม่มีใครยอมใคร แอะแต่ถ้าเป็นเรื่องเพชรเนี่ย ก็คงต้องยอมให้เอ ไชยาเขาอะค่ะ
เบาๆครับเบาๆ relax สบายๆ
คุณผู้ชมคะ ก่อนที่งานในวันนี้จะเริ่มต้นขึ้นบรรดานักแสดงทั้งหลายต่างก็ต้องมาซ้อมคิวเดินบนเวทีเพื่อเวลาเดินจริงจะได้ไม่งง
คือห้ามเกินอันนี้ เกินนี้มันจะตกฉาก
ครับ
ก็ก็เดินตามน็อตเลยน็อตอยู่ไหนอยู่นั่น ตรงนี้น็อตตรงนี้เอ แล้วสวนปุ๊บเดินตามน็อตน็อตไป
ปลายน็อตรอด้วย
เดินอ้อมหลังนะเอ ไปไหนก็ไปด้วย เอต้องเดินอ้อมหลังเขานะคะ
ครับ
มันจะเดินชิดก่อนมาชิดกันทั้งหมดเลยห้าคน
ครับ
แอะแต่เดี๋ยวนะคะ คนอื่นละซ้อมกันเป็นขโยงแต่เอ ไชยาเนี่ย ซ้อมเดี่ยว แถมยังมีทีมงานมาช่วยล้อมหน้าล้อมหลังสักขนาดนี้ แอะ สรุปว่าความยุติธรรมเนี่ย มันอยู่ที่เพชร ใช่ไหมคะเอ
เดี๋ยวผมจะเดินซ้อมส่วนตัวอยู่ตรงนี้ฮะ
อย่างนี้ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม